กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกๆท่านนะครับผมผมน้องพีมหาชัยวันนี้จะมาให้มวยรักมวยชอบศึกมวยไทย เจ็ด สีนะครับก็จัดที่เวทีมวยช่อง เจ็ด สีนะครับมวยเริ่มตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็สำหรับวันนี้มวยรักมวยชอบจะมีสี่ตัวนะครับก็มีสี่คู่เน้นๆเลยก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมทัศนะของวันนี้เดี๋ยวไปทบทวนของเมื่อวานก่อนศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส นะครับก็จัดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวานเนี่ยให้มุมแดงทั้งแถบเลยแต่ว่ามุมแดงเนี่ยชนะอยู่แค่ตัวเดียวเองนะแล้วก็เป็นมวยต่อด้วยเป็นที่น่าเสียดายเลยสำหรับเมื่อวาน อ่ะเดี๋ยวมาดูทบทวนคู่แรกกันก่อนเลยมนต์สวรรค์เล็กเจอกับทางด้านแคมารูนแคมารูนสามยกแรกเนี่ยถือว่าทำไม่ค่อยดีนะถอยเยอะแล้วก็ตั้งรับเยอะนะครับส่วนด้านมุมแดงเนี่ยเดินเดินบู๊ดุดัน เดินเสียบเดินชนเลยแล้วก็ถือว่าทำได้ดีสามยกแรกเนี่ยผมมองเริ่มขาดแล้วนะแต่พอยกที่สี่เนี่ยทางด้านแคมารูนเนี่ยมาได้จังหวะเสียบเข่านะคือล็อกคอได้แล้วก็ตีได้สามทีทางด้านไอ้มนต์สวรรค์เล็กไม่เอาในครับก็ยอมทิ้งตัวไปแต่ว่าไม่สนใจพวกลูกพี่หรือว่าอะไรเลยไปดูบรรยากาศหลังเกมเนี่ยก็ถือว่าโดนด่าหนักอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าก็ถือว่าให้กำลังใจไปรอหัวจิตหัวใจเริ่มขึ้นมานะครับค่อยมาสู้กันใหม่ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยจอเด็ก ที เอ็น มวยไทยเจอกับทางด้านสิทธิ์รักปอไผ่ไผ่แดงนะครับคู่นี้ชอบคู่นี้ผมให้ทางด้านเจาะเหล็กนะแล้วก็ปิดเกมไปในยกที่สองนะเสียบเข่ากระเด็นเลยส่วนตัวที่สามเนี่ย เอ่อคทาเพชรเจอกับทางด้านเหนือเพชรนะครับเอ้ยเพชรเหนือเออเจอกับทางด้านเพชรเหนือคู่นี้สามยกแรกผมมองว่าเพชรเหนือเนี่ยคือเป็นฝ่ายนำอยู่มาตลอดเลยแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยก็ยังอยู่ข้างหน้าคทาเพชรนะแต่พอชกไปชกมาแล้วคือต้านไม่ไหวจริงคทาเพชรคือชื่อชั้นเนี่ยเอ่อ ผู้ที่เล่นจังหวะฝีมือยังสู้ทางด้านเพชรเหนือไม่ได้เลยเพราะว่ามันยังห่างกันมากคู่นี้สงสัยต้องฉีกคู่ไปก่อนถ้าเจอกันอีกยังไงคทาเพชรก็เจ็บตัวเหมือนเดิมครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยคู่เอกในรายการเนี่ยเอ่อเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินเจอกับทางด้านจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต คู่นี้ คือจะพูดยังไงดี สามยกแรกเนี่ย สามยกแรกต้องยกให้เพชรเก้าล้านเลย สามยกแรกนี่ต้องยกให้เพชรเก้าล้านเลย เออแต่พอ พอประมาณช่วงยกที่สี่เนี่ยยกที่สี่ก็คือจิ้งหรีดทองมาได้เรื่องจังหวะฝีมือต่อยหมัดเนี่ยอาวุธคมมากเลยครับแต่ว่ายกสุดท้ายเนี่ยออกมาชิงดำแต่ว่าราคาเนี่ยยังอยู่ทางด้านเพชรเก้าล้านนะแต่พอชกไปชกมาเพชรเก้าล้านออกมารับอย่างเดียวเลยก็ถ้าชิงดำเนี่ยจริงๆใครออกมารับอย่างเดียวเนี่ยคือเป็นตัวแพ้ได้เลยแต่อยู่ที่ว่าบรรยากาศเอาเปล่าแต่ว่าบรรยากาศนี่ก็อยู่ทางด้านจิ้งหรีดทองอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนรู้ตัวชนะแล้วเพราะว่าจิ้งหรีดทองยกสุดท้ายเนี่ยถือถือว่าทำมาได้ดีเลย ก็เป็นทางด้านจิ้งหรีดทองนะครบยกเป็นฝ่ายคว้าชัยไป แต่สำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเล่นซื้อขายได้นะใครที่เข้าเพชรเก้าล้านไปก่อนก็เล่นออกตัวได้ใครที่ไม่ออกตัวก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าบอกมาในกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่อยากทราบทีเด็ดสามตัวเน้นๆนะครับส่งซิกรายการบรรยากาศภายในเวที แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด เข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มมวยไทยพิงเชือกได้เลยเดี๋ยวมาดูศึกมวยไทยเจ็ดสีกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะคู่เปิดหัวนะครับทัพหลวงอเมืองชุมแพเจอกับนั่น ซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงเนี่ยมาลดจุดหกส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมาตามพิกัดนะครับคู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่แต่เป็นมวยขวาเจอกับมวยซ้ายนะครับ ถ้าให้ชอบมุม สไตล์ฝีมือเนี่ยชอบไปทางด้านซ้ายรัตนะนะแต่วันนี้ตกเป็นรองนะเป็นรองด้วยเรื่องบรรยากาศนะครับเออเป็นรองด้วยเรื่องบรรยากาศแต่ว่าก็ยังเชื่อว่าซ้ายซ้ายรัตนะเนี่ยจะอาศัยแข้งซ้ายแล้วก็คว้าชัยได้วันนี้ขอชอบไปทางด้านซ้ายรัตนะครับส่วนคู่ที่สองนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวง เออลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับทางด้านแสน รักแสนสุขสอทอเฮี้ยวบางแสนหรือว่าไอ้เจ้าสเตฟานนะ คู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงเนี่ยมา มาตามพิกัดส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมาลดจุดสี่ สไตล์ของทั้งคู่ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะแต่ว่ามุมมุมน้ำเงินเนี่ยจะเป็นมวยที่รูปร่างดีกว่าสูงยาวเป็นมวยเข่าได้นอกได้ได้ดีเลยตัวเนี้ยสเตฟานเนี่ย เอ่อแต่ว่ารูปเกมในวันนี้ถ้าให้วิเคราะห์นะครับช่วงต้นๆเนี่ยผมมองไปหน้าเสมอสิงห์ได้เรื่องลูกหนักลูกแดงแต่ถ้าช่วงปลายๆเนี่ยวงในเหนียวแน่นอ่ะขอให้แบงค์นั้นไอ้รักแสนสุขนะวันนี้ประเดิมชื่อใหม่นะครับ อ่ะวันนี้ก็แต่ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะเลยขอให้แบงค์ด้านเสมอสิงห์ครับผมมองว่าหัวจิตหัวใจเริ่มดีขึ้นอาวุธเริ่มดีขึ้น ส่วนคู่ที่สามนะเป็นคู่รองของรายการท็อปกันลูกเจ้าพ่อรองต้มเจอกับทางด้านรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทย ก็คู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงมาตามพิกัดส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมาตามพิกัดมุมแดงจะเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องส่วนมุมน้ำเงินจะเป็นมวยบู๊นะครับเตะขาเจาะยางแต่ว่าพอชกไปแล้วเป็นมวยจังหวะฝีมืองงเหมือนกัน แต่ว่ารูปเกมในวันนี้ต้นๆผมมองมองไปทางด้านท็อปกันนะ ได้เรื่องลูกหนักลูกแดงแต่ในช่วงปลายๆจังหวะฝีมือวงในอ่ะแล้วก็ด้วยเรื่องบรรยากาศอ่ะผมมองไปด้านเพชรรุ่งเรืองนะแต่วันนี้ถ้าชี้มวยชอบหรือว่ามวยที่น่าจะชนะขอให้ไปด้านไอ้รุ่งเรืองเล็กเออ แล้วเมื่อกี้ผมพูดเพชรรุ่งเรืองหรือรุ่งเรืองเลยวะเออก็ประมาณนี้ฮะอ่ะคู่คู่ที่สามก็ให้ไปด้านรุ่งเรืองเล็กแล้วกันเพราะว่าผมมองว่าไปปลายน่าจะดีกว่าส่วนคู่เอกนำรายการนะครับเพชรพระเบกคอมแพคเจอกับทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้มาเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ มุมแดงมาตามพิกัดส่วนมุมน้ำเงินก็มาตามพิกัดเช่นเดียวกัน คู่เนี้ยไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองเนี่ยมามาแทนนะมารู้ตัวได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งแต่ว่าเพชรเนี่ยยืนอยู่ในรายการนานแล้วตอนแรกจะเจอกับ อีสานเหนือแต่ว่าอีสานเหนือก็ไม่พร้อมก็เลยเอา ทางด้านเพชรรุ่งเรืองมาแทนนะ มาเจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยเคยเจอกันมาเพชรเนี่ยเป็นฝ่ายคว้าชัยไปเพราะว่าวันนั้นอ่ะเพชรรุ่งเรืองไม่มีแรงนะหมดแรงเพราะว่าไม่เคยชกกลางวันนะอาจจะเคยชกแหละแต่ไม่ได้ชกนานวันนั้นเคยสัมภาษณ์อยู่ แต่ว่าวันนี้ถ้าให้มองนะครับผมก็ยังมองด้านเพชรอยู่ผมมองว่าจังหวะฝีมือแล้วก็วงในวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าทางด้านเพชรรุ่งเรืองครับแล้วก็กระดูกมวยหลักเหลี่ยมความเก่าอะดูดีกว่าทุกอย่างแต่วันนี้ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะก็ชอบทางด้านเพชรเหมือนเดิมครับผมมองว่าย้ำแค้นได้อีกหนอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนกันก่อนว่าให้ใครไปบ้างนะ คู่แรกเนี่ยให้ทางด้านซ้ายรัตนะส่วนคู่ที่สองเนี่ยให้ทางด้านเสมอสิงห์ตัวที่สามเนี่ยให้ทางด้าน รุ่งเรืองเล็กส่วนคู่เอกนะครับให้ทางด้านเพชรนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือก แฟนมวยท่านใดนะครับที่ยังไม่มีที่จิ้มหรือสามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ แอด พี หนึ่งเจ็ด เข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยรายงานบรรยากาศภายในเวทีพร้อมบอกราคาตรงจากเวทีด้วยแล้วก็สีเสื้อหน้าเสืออยู่ที่ใครนะครับรอดูเลยครับ แอด พี หนึ่งเจ็ด เข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยสุดท้ายนี้นะครับฝ่าย เอฟ ซี แฟนมวยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานมวยไทยพิงเชือกด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ